สวัสดีครับ
ถอดนี่ก่อนเลย
หัวเดียวหัวเดียวเราก็บรรลัยอีกแล้วนะครับ หน้าแปน
ถอดนี่
หน้าแปนขาด มันสั่นช่างไขน็อตมันไม่แน่น ขาดขาดตัวหนึ่ง เราต้องมาเอาออก หกเหลี่ยมจาน โอเคทำไมรถมันสั่นท่อมันสั่นจัง ทำตัวล้างท่อไปกี่ทีก็ขาดหมด นี่ครับ ตัวข้างล่างมันขาด บันเทิงจริงๆ
อืมไอ้เหี้ยไอ้จัดเลยคนตีน
ขับเดิมๆก็ดีอยู่แล้ว
ไอ้สักกูเข้าไปดูคลิปนั้นแล้วโคตรฮา
คลิปไหนวะ
คลิปไอ้เรารถอ่ะ นี่อันนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่อยากขายเยอะไงมันจะหวานมันเป็นเนียมอ่ะ
ทำคลิปไหม
คลิปมัน
หัวมันโผล่แม่งล็อกขาทิ้งขาดอ่ะ
มันน่าจะโผล่อยู่นะ
โผล่ก็ว่าเป๊ะ
เออแต่มันไม่แน่นหรอก
ดีๆจับแม่งเลย เอาเป็นไหนขาด
นี่ตัวนี้ ตัวล่าง น็อตขาด
บอกอ๋อ
อุ้ยอะไรร่วงวะน็อต
น็อตร่วง
นี่จาน น็อตอะไรวะอ๋อน็อตตัวนี้เหรอ ใช่ปะ
งอมโยกล่ะ
เออมันโยกกันแหละ เอาไง จานนี่น็อตมันไหมเนี่ย
อืม
สั้นแค่นี้เหรอ
อืม
อืมอืม บอกว่า ชนแหนกยังไม่ซึมเลย โอ้ย ไอ้ไอ้น็อตที่ควรจะแน่นนะไม่แน่น
อันนี้ขาดไม่ใช่
โอ้โหจานเหี้ยแล้วเนี่ย
ยอดอะ
มันแน่นจังวะ
ต้อง
ไม่ได้จานฟรี
อื้อหือ
ถอดไปเลยท่อมันไม่มีตัวรั้งอยู่แล้วตรงเนี้ยมันแค่เป็น
อืม ไม่ได้มีน็อตล่างไง
ไม่มีไม่มี
ข้างบนอย่างเดียว
ไอ้ตัวเนี้ยมันมีน็อตสองตัวนี้ แล้วก็มีตัวล่างอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนับอันเนี้ยนะ
เออนั่นเป็นเนี่ย
ถอนนี่
เออแล้วก็ง้างเทอร์โบออกเอาแกนออกเอาเกลียวที่คาออก
เออ นี้
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสอง ทำไมมันต้องมีงานทุกอาทิตย์เลยวะวันหยุดอะ
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
อุ้ย หนักว่ะ เฮ้ยเกลียวออกเว้ย
ทำอะไรวะ
เฮ้ยเกลียวออกเว้ย
เอาวะ
ใช้มือไขออกเลยอ่ะ
เฮ้ยแจ๋วดิ
นี่นี่ถ่ายดูขาด เห็นไหม โอ้โห นี่ครับ เอาแล้วปลากินอยู่ไหนวะ ไม่มีปลากินนะ โอ้ลง
น็อตร่วงหมดแล้วครับ
ลงไปแล้ว
ทุกตัวครับตอนนี้ เดี๋ยวหาน็อตอีกชั่วโมงหนึ่ง ขาด
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ขาดอันนี้นะที่มันอยู่ ติดแล้ววะ
ติดท่อนี่ นี่ติด เออ ติดดีดูเนื้อติดยับเลยเนี่ยเนี่ย
ท่อไม่สุด เฮ้ยเดี๋ยวเอาน็อตแขวนไว้ก่อนดีกว่าตัวนึงไหนวะ ไอ้ที่มึงถอดออกมาน็อตยาวอ่ะที่มันกบ
นี่
แล้วแล้วประเก็นไม่มีให้เหรอวะ
มี
ไม่เห็นมีเลยล่ะ
กินละลายป่ะ ไม่รู้อ่ะมีเปล่าเห็นทากงทากาวเลอะเทอะหมด
ไม่มีเลย
ทำกันอย่างจะจบ
โอ้โหย
น่าเบื่อเสียตังค์ก็เสีย
ไหนมันมีอะไรร่วงไปไหนที่มึงบอกอะคาอยู่
นี่นี่นี่ตรงตรงตรงเนี้ย
วิ่งล่างเลยเนี่ย แล้วที่อะไรเนี่ยจ๊ะ
เออนั่นแหละ
มีอะไรอีกเลย น้ำมันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปหาน็อตก่อน มันต้องมีดิว่าประเก็นหน้าแป้น เนี่ยไม่มีประเก็น
ไม่มีอ่ะ
เออไม่เห็นมีเลย ตอนมีกระดาษรอยกระดาษเดี๋ยวร่วงไว้ข้างล่างมั้งวะ
อ๋อมันตีเองดุน
เออเป็นประเก็นตีอ่ะ
ไม่ ไม่หายหมดแหละ
ใช่ไง
เออละลายหมดเลยกระดาษเขาใส่กันนะนะ จริงต้องเป็นประเก็นเหล็กนะ
อันนั้นไม่มีเว้ย แล้วกาวอะไรทาได้ปะวะ เฟสไอ้กาวประเก็นเนี่ยมันทนความร้อนป่ะ ทำตาเขาท่อได้ป่ะ น้าเป็นท่อ ได้ได้อยู่ใช่ป่ะ มึงช่วยได้จริงป่ะวะ
จริงเลย
แน่นเลย
แล้วเวลาเราขายออก
เออแน่นเลย
แอ๊กเลย
มันกันคายเออมันต้องมันดังแก๊กเลยมันแตะ
อ๋อลั่นเลย เอ็ก
โทรมามั่วมั่ว เหมือนสุ่มอ่ะนะ
อืม
อืม อะไรมันจะง่ายป่านนี้
ไงเด้อ ดีนะน็อตนะมันขาดมีหัวโผล่ ถ้าไปว่าถ้าพูดว่าหัวไม่โผล่จะไม่แน่นก็ยากนะ
ยากเนี่ย ไม่แน่นก็ยาก
อืม
ต้องเชื่อมอ่ะ
เชื่อมก็ต้องถอดเขาออกไปอีกโอ้โหหลายเรื่อง
มันไขไม่แน่นนะ
ปะเก็นนั่นแหละปะเก็นกระดาษละลาย ดูหูตัวหลังนะอาจารย์ลอง ใส่ยาก ไหนวะ
อืม เละ
ปักที่ไหนปักตอนโอ ไหนละกุญแจยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่อยู่นี่เนี่ย
ไหน
ไอ้ใต้เนี่ยตัวการกระแทกอะแผ่นนะแผ่น
หยุดยังเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
แผ่นการกระแทก
ไม่เห็นเลย
หล่นไปแล้วมันมีหล่นไป ข้างล่างไม่มีเหรอ่ะ
หากุญแจ
หายใจ
กุญแจร่วงไปคาอยู่ตรงไหนไม่รู้ตัวนี้
ไม่รู้ก็
มีกุญแจรถหายนะ
มีไหมช่าง เนี่ยมันไขตัวนี้มันไขน็อตตัวนี้
ไปไหน ติดห้าร้อยอ่ะ
คาอยู่ลงบุรีหรือเปล่า
แถวนี้หรือเปล่า
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ กาวไปกินไปไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า น็อตนี่ไขไม่ออก น็อตท่อ
เปลี่ยนอะไรไปเนี่ย
ถ้าผมจะทำสีฝาหน้าเทอร์โบเนี่ยมันจะดีไหม
ลง
ลองติดดู อุ้ยอุ้ย หัวโขก